สวัสดีครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับผม วันนี้อยู่กับผมนายชัดเจนเช่นเคยครับวันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมมาทำการปักดำ นะครับข้าวนะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอดอนกะดอนจานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นแปลงของ แม่อุบลนะครับพ่อสำราญนะครับ ก็ทำการวันนี้ทำการปักดำไปประมาณเจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่หมดกล้าไปประมาณเกือบสามร้อยแผ่นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาวันครึ่งเหมือนเดิมนะครับ วันครึ่งเหมือนเดิม ก็ปักดำเสร็จผมก็อาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะ มานอน กับพ่อตาหนึ่งคืนนะครับ มาใช้ชีวิต นะครับ อยู่ตรงนี้หนึ่งคืนนะครับ ก็เอามาให้ทุกท่านดูฮะ ดำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือซ่อม ซ่อมแล้วก็จัดการกับหอยเชอรี่นะครับแม่ยายผมกำลังซ่อมอยู่ นะครับก็ถือว่าผลงานก็เป็นที่ใช้ได้นะครับสำหรับรถดำนานะครับ ผมทำการเปลี่ยนเขี้ยวเขี้ยวเป็นเขี้ยวที่ที่เป็นปลายซ่อมนะครับเขี้ยวที่จะดึงเอากล้าลงนะครับ เปลี่ยนเขี้ยวใหม่ทั้งหมด นะครับ แต่ว่าก็มีบางตัวยังไม่ถีบนะครับ บางตัวเอ่อตัวถีบกล้าไม่ทำงานอย่างเงี้ย มันก็กล้าก็ไม่ตั้งสวย อาจจะมีนอนบ้าง <laughs> ก็ตามภาษารถมือสองนะครับ รถเก่า ก็ต้องเข้า เข้าไปบำรุงรักษาที่ศูนย์ นะครับ ก็เอามาให้ท่านได้ชมนะฮะวันนี้ผมทำการปักดำได้อีกแปลงหนึ่งนะครับ พื้นที่เจ็ดไร่ มีสองแปลงนะครับ อยู่อยู่พื้นที่ดอนจานนะครับ ก็คือด้านบนนี้เจ็ดไร่นะครับ ก็ด้านล่างที่ผมเอาให้ทุกท่านดูคลิปก่อนๆอีกนะครับแปดไร่นะครับ โดยประมาณรวมกันก็ประมาณสิบห้าไร่นะครับ พื้นที่นะครับของแปลงนี้นะครับ ส่วนที่บ้านผมนาคูนะครับ กาฬสินธุ์ก็พื้นที่ทั้งหมดสิบไร่นะครับ ก็ลงน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับ ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็รอไปดำอีกอยู่นาคูครับ วันนี้มาดำดอนจานให้เสร็จเรียบร้อย ก็ไปดำอีกนาคูก็น่าจะวันพรุ่งนี้นะฮะจะได้ ลงมือดำนะครับ ผมก็ดำเองครับขับรถเองดำเองทั้งหมดนะครับพ่อตาก็เป็นคน ช่วยขนนะครับกล้านะครับขึ้นรถแล้วก็แม่ยายก็เป็นคนซ่อม นะครับ ก็ทำงานกันเป็นทีมครับสามคน นาสิบห้าไร่ ปีที่แล้วใช้คนนะครับ จ้างคนดำจ้างคนถอนนะครับ ปีนี้ใช้รถดำล้วนๆนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ปลูกเยอะขึ้น นะครับ ไปดูกันฮะว่า ข้าวหลังปักดำเป็นยังไง อันนี้คือข้าวที่ทำการปักดำแล้วนะครับ ก็จะมีจุดที่ มีน้ำขังโดยเฉพาะบริเวณขอบแปลงนะครับ ก็ทำการ หว่านเมทัลดีไฮไปนะครับ เพื่อที่จะจัดการกับหอย นะครับ เม็ดสีฟ้าๆที่ท่านเห็นนะครับ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับคาดสีน้ำเงิน นะครับปลาไม่ตายนะครับ แต่หอยตาย นะครับ ก็หว่านไว้บริเวณขอบแปลงที่มีน้ำขังน้ำไหลนะครับ หอยก็จะชอบมาอยู่แล้วก็จัดการ ซ่อมให้เสร็จแล้วก็หว่านไปนะครับ จะมีจุดตรงนั้นที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ ที่เป็นจุดน้ำขังเนี่ย เสี่ยงที่จะโดนหอยกินครับ โอเค อันนี้คือผลงานนะครับ อาจจะดูแบบ เอ๊ะทำไมมันเล็ก ต้นเล็ก ต้นน้อยจังเลย มันจะรอดไม่รอดนะครับ มันจะโตไม่โตนะครับ ข้าวทำไมมันมีแค่นิดเดียวนะครับ มองไปแล้วมันจะโตเหรอนะครับ คำตอบอยู่ที่คลิปก่อนๆนะครับ คำตอบอยู่ที่คลิปก่อนๆที่เอาให้ดูนะฮะ อันนั้นคือสามสัปดาห์นี้คือแตกกาบแตกกอเขียวตึบแล้วนะครับ ถูกปุ๋ยไปหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ช่วงแรกๆอาจจะตกใจจากผลการดำนะครับ ต้นข้าวอยู่ไหน ต้นข้าวอยู่ไหนทำไมกล้ามันเล็กจังนะครับ ไม่เหมือนคนเอาคนดำนะครับ ก็ผ่านไปครับให้ข้าวเขาตั้งตัว แล้วก็เจริญเติบโตไปตามระยะนะครับ แค่จัดการความเสี่ยงคือหอยเชอรี่กับเพลี้ยไฟให้ได้นะครับ แค่นั้นเองครับ แล้วก็คุมคุมน้ำ คุมน้ำเพื่อที่จะคุมวัชพืช แล้วก็คุมข้าวเหือให้ได้นะครับ การจัดการมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ว่ามันก็ต้องใช้เทคนิคครับ แล้วก็ต้องรู้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจัดการเนาะนะครับ ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ครับ เรียนรู้จากประสบการณ์ ก็เจ็บมาเยอะครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวก็เจ็บมาเยอะ <laughs> เจ็บมาเยอะก็พัฒนากันไปครับ แก้ไขจากจุดที่มันมีปัญหานะครับ ก็ลองผิดลองถูกไปครับ ว่าแต่เรามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะทำข้าวให้มันมีคุณภาพ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเนาะ นี่คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ สายของพ่อสีนุ่นนะครับ สายของพ่อสีนุ่นนะครับ เป็นต้นตำรับของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ผมได้มาจากพ่อสีนุ่นนะครับ มาปลูกปีหกห้านะครับ มองไปไม่เห็นต้นข้าวครับ <laughs> ต้นข้าวอยู่ไสต้นข้าวขึ้นมาหน่อยแท้ เดี๋ยวไปบ่เห็นต้นข้าวนะครับ อาจจะมีตัวที่นอนบ้างตั้งบ้างนะครับ เครื่องจักรครับมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดเอานะครับ วันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านดูครับ แปลงนี้ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอารถดำขนขึ้นเทรลเลอร์นะครับ จะไปดำนาคูแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดำที่นาคูกันนะครับ เดตนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าปีนี้นะครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวทำน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดอย่างเดียวเลยนะฮะ พื้นที่ทั้งหมดประมาณสามสิบห้าไร่นะครับ สามสิบห้าไร่นะครับ ก็ไม่รู้จะเอ่อได้ข้าวประมาณไหนยังไงเท่าไหร่นะครับ มีสองแปลงครับ อำเภอดอนจานกับอำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook และก็ทาง YouTube นะครับ Channel นะครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ